เราจะมาทำแกงหน่อไม้นะคะวันนี้ ส่วนประกอบของเราก็จะมีใบยะนางผง หอมแดง ตะไคร้ กระชาย และก็หน่อไม้กระป๋องนะคะ ข้าวเบือ ข้าวเบืออันนี้คือข้าวเหนียว เอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เห็ด อันนี้เห็ดนางรม อนุโมทนาบุญจากคุณโทนี่เอามาให้นะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูลูกสาวชอบกิน เราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดหูหนูแห้ง เราต้องแช่น้ำไว้ก่อน โอเคค่ะ
ค่ะ หน่อไม้ แกะออกมาจากกระป๋องเรียบร้อยแล้ว เราใช้สองกระป๋องนะคะ เพราะว่าลูกสาวชอบกินมาก
หน่อไม้นะคะ เราก็จะเอามาหั่นให้เป็นชิ้น ชิ้นตามใจชอบเลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำการแกงนะคะ เราก็ต้องหั่น หรือจะทุบก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ ก็คือจะทุบก็ได้นะคะ ทุบให้มัน แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แบบนี้ จะทุบแบบนี้ก็ได้ ทุบแบบนี้ก็ได้ ถ้าทุบอย่างนี้แล้วก็ นี่นะคะ โอเค ก็จะได้ชิ้นหนึ่ง หั่นแล้วก็ทุบไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ
เราก็ได้ทำการหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ได้จานเบ้อเร่อเลย สงสัยจะได้หม้อใหญ่
เราก็จะมาทำการตำข้าวเบือที่เราแช่ไว้ เราก็สังเกตดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเม็ดเขาหักง่ายๆ ก็แสดงว่าได้แล้ว เราจะมาทำตำค่ะ เอาใส่ครกเลย โอเคค่ะ ตำให้แหลก ตำไปเรื่อยๆจนแหลกนะคะ ค่ะ พอแหลกแล้วเราก็จะทำการไม่ให้มันเกาะกันเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค แล้วเราก็ตักออก ตักออกเลยค่ะ ออกไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด
โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมีอันนี้กระชายหัวที่แข็งๆนะคะ เราก็จะมาตำ ตำให้เขาแตกหน่อย นี่ค่ะ ตำ เพราะว่ามันแข็งนะคะ หัวกระชายเป็นกระชายแห้งนะคะ กระชายแห้งไม่ใช่กระชายสด นี่ค่ะ ตำเสร็จแล้ว
มาต่อกันที่หอมแดง หอมแดงก็เอาไปพอบุบๆนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราชอบ นี่ค่ะ บุบๆหน่อยค่ะ ก็ไม่ต้องให้ นี่ค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่เราไม่มีหอมแดงเล็ก เรามีแต่หอมแดงใหญ่ โอเคค่ะ
วิธีการทำแล้วนะคะ เอาน้ำใส่หม้อนะคะ น้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเอา นี่นะคะ ใบยะนางแห้งป่น เทลงไปเลยค่ะ เรียบร้อย รอแป๊บนึง
ค่ะ เทลงไปแล้ว แล้วก็จะคน เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วค่ะ น้ำใบยะนาง ปึ๊บ โอเคค่ะ
เพิ่มเราก็จะมาใส่ ตะไคร้ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระชาย เพราะว่าน้ำเดือดแล้ว กระชายตะไคร้หอมแดง ใส่ลงไปเลย สูตรใครสูตรมันเนาะ อันนี้เราจะใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่ก่อน น้ำเดือดเยอะแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ลง นี่นะคะ หน่อไม้ ลงไปเลย ลงไปเลยค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ชึบ น้ำเดือดมากแล้ว ใส่ไปเลย จนหมดแล้ว โอเค แล้วเราก็จะใส่เห็ดหูหนูนะคะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลย เขาจะได้สุก พร้อมกันกับ หน่อไม้ เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า หรือเห็ดนางรมก็ได้ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสียดายที่เราไม่มี ใบแมงลัก ตายหมดแล้ว อากาศหนาวนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือนี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แป๊บนึงนะคะ ติดถ้วยก็ให้มันแบบนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องคน เพื่อที่เขาจะได้กระจายตัว นี่นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราชอบนะคะ จะได้ทำให้ น้ำแกงหน่อไม้เขา เหนียวนุ่ม ออกจะเหนียวๆนะคะ โอเคค่ะ
เราจะเอาปลาร้าใส่ลงไปเลย นี่นิดนึง นี่นะคะปลาร้าลงไป เราต้องกรอง ไม่งั้นก้างเขาเยอะ นี่ค่ะ ใส่ปลาร้าไป เหม็นทั้งบ้าน คุณผู้ชายก็บ่น เหม็น ไม่เป็นไรค่ะของชอบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ไว้อย่างนี้ก็ได้ ให้เขาละลาย นี่ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเนื้อเขาก็จะเปื่อยเห็นไหมคะปลาร้า เดี๋ยวเนื้อเขาก็จะยุ่ยออก
ไปเรื่อยๆนะคะ
โอเคนะคะเราก็จะทำการยกขึ้นแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเริ่มเปื่อยแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เหลือแต่ก้างโอเคค่ะ
เราก็จะมาใส่ชูรส ชูรสนี่ก็ นี่นะคะ อันนี้ช้อนชา ก็เอาครึ่งหนึ่งนิดนึง โอเคค่ะ ไข่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
เราก็จะมา คน คนเพราะว่า จะได้ข้างล่างหม้อข้าวเบือนะคะที่เราใส่ไปดูว่าเขานอนข้างล่างอาจจะไหม้ เราต้องคน เราทำการชิมนะคะชิมดูก่อน เราก็จะทำการปิดฝาหม้อไว้ก่อน ค่ะ
เมื่อกี้ชิมแล้วนัวแล้วนะคะ แต่ว่าขาดเค็มไปนิดนึง เราจะใส่เกลือ นี่นะคะ อันนี้ช้อนชานะคะ นิดนึง ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริก เราไม่ได้ตำเพราะว่าลูกสาวกินด้วยค่ะ เผ็ด เราจะใส่เป็น อย่างนี้ค่ะ โรย โรยไปเลยค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ แกงหน่อไม้ของเราก็ได้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็รอคนที่จะมากินนะคะ ยังไม่เลิกเรียนค่ะ เดี๋ยวจะได้เวลาไปรับกลับบ้านมาจะได้กินข้าวนะคะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันขาดสีเขียว นี่นะคะ กระเจี๊ยบ ใส่ลงไปค่ะ กระเจี๊ยบ ใส่ลงไปเลยกระเจี๊ยบเลยค่ะ ผัก เพิ่มผักนะคะ ลืมเลยว่าตัวเองมีผักในตู้เย็น โอเคค่ะ คนกินอยู่นี่นะคะ แกงหน่อไม้เป็นไงบ้างคะ
อือฮึ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเค
100
ให้ 100% เลย โอเคค่ะ นี่นะคะ คนกินเขานางชอบนะคะ นางชอบแกงหน่อไม้ ชอบกินอาหารลาวๆ <laughs> โอเคนะคะ
Don't eat my food.
เคเรน
อือฮึ